การที่คนคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ชัดเจนกับคุณ มันเกิดจากอะไรครับ สมองมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ จะมีการชั่งน้ำหนักทางความรู้สึกเสมอครับการคบกับคุณหรือการเปิดตัวคุณเนี่ยมันคือความทุกข์หรือความสุขครับ ถ้าเปิดตัวคุณแล้วความสุขมากกว่า เขาจะเปิดตัวครับ แต่ถ้าเปิดตัวคุณแล้วเขารู้สึกว่ามีความทุกข์มากกว่า เขาจะไม่เปิดตัวคุณครับ หน้าที่หลักของคุณคืออะไรครับ คือเพิ่มน้ำหนักฝั่งนี้ครับให้หนักกว่าครับ ให้เขารู้สึกว่าไม่มีความทุกข์ครับ แต่ให้เขารู้สึกว่ามีความสุขครับจำไว้นะครับ คนไม่เปิดตัวคุณ เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มที่เขาจะเอาเวลาทั้งชีวิตมาแลก ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ